ทีนี้ย้อนกลับไปอีกสักนิดหนึ่งนะคะในสถานะของผู้ต้องหาเวลานี้ลุงพลเนี่ยนะคะ มีข้อหาอะไรบ้างโทษที่สูงที่สุดเนี่ยนะคะก็คือจำคุกไม่เกิน15ปีมี3ข้อหาท่านผู้ชมคะไม่มีข้อหาฆาตกรรมย้ำนะคะนะตอนนี้ไม่มีข้อหาฆาตกรรมมีพรากเด็กอายุไม่เกิน15ไปอันนี้โทษจำคุก 3-15 ปีนะคะมีโทษปรับต่างหาก ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9ปีเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายอันนี้โทษเท่ากันจำคุก 3-15 ปีและสุดท้ายคือกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมอันนี้โทษต่ำลงมาหน่อยก็คือจำคุก6เดือนถึง2ปี ซึ่งการปฏิบัติต่อลุงพลนะคะตั้งแต่ท่านผู้ชมชมมาตั้งแต่ต้นเนี่ย นี่คือการปฏิบัติในฐานะคนที่ถูกจับไม่ใช่คนที่มามอบตัวท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขย้ำนะคะ ตามหมายจับที่ออกมาจากศาลมีพยานหลักฐานมัดแน่นหนาและทางตำรวจก็มั่นใจลองฟังเสียงของผบ.ตร.ดูนะคะ
เราก็มั่นใจของเรา คนอื่นจะคิดก็เป็นสิทธิ์ของเขา มันก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนอยู่แล้วนะเราก็ทำไปตามกฎหมาย ตามพยานหลักฐาน เรามีแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้น เราก็มีมาก ถ้าเรามีมากกว่านี้เราก็อยากให้มี แต่มันทำมาก็เป็นอย่างนี้ ผมถึงบอกว่า เราทำตามพยานหลักฐาน เราไม่ได้ทำตามใจใคร ส่วนใครจะพอใจไม่พอใจก็เอาที่สบายใจ
ผบ.ตร.ยังบอกด้วยนะคะว่าคดีนี้เนี่ยต่างจากคดีอื่นตรงที่มีการไต่สวนบนโซเชียล ท่านบอกว่าเคยเกิดอย่างนี้ทีนึงนะในเมืองไทยคือคดีเกาะเต่าแต่ไม่หนักเท่านี้อันนี้หนักมากก็ท่านฝากเรื่องวิจารณญาณในการรับข่าวโซเชียลด้วยนะคะ
ใช่ครับทีนี้หลักฐานสำคัญทีมงานเอากราฟิกขึ้นมาครับหลักฐานสำคัญในคดีนี้ก็จะมีกางเกงสีแดงของเนี่ยฮะน้องชมพู่สายมือสุดนะครับซึ่งเป็นกางเกงที่เราคุ้นเคยเห็นมาตั้งแต่วันแรกที่เกิดคดีนี้ขึ้นกางเกงโดราเอมอน รองเท้าที่ใส่ในวันหายไป รองเท้าขนาดใหญ่กว่าเท้าของน้องชมพู่
ค่ะ
และหลักฐานที่สำคัญที่สุดคือเส้นขนและเส้นผมครับถ้าคุณผู้ชมติดตามจะทราบนะครับว่าพบเส้นผมของน้องชมพู่เนี่ย36 เส้นถูกหั่นออกจากกัน
ค่ะ
ใช้การหั่นลักษณะเพื่อที่จะเบี่ยงเบนประเด็นไปเป็นเรื่องของไสยศาสตร์แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับเส้นผมที่ถูกหั่นเนี่ยส่วนหนึ่งเจอใกล้บริเวณศพ แต่อีกส่วนไปเจอในรถของลุงพลตรงที่วางแก้วครับ ใช้วิธีตรวจด้วยรังสีหรือว่าแสงซินโครตรอน อันนี้จึงทำให้รู้ว่ามันเป็นเส้นผมเส้นขนเดียวกัน ส่วนเส้นขนอีก3เส้นที่เจอ ปรากฏว่าพอไปตรวจระดับ DNA แล้วพบว่าเป็นเส้นขนของคนใกล้ชิดลุงพลไปตกอยู่ที่จุดที่พบศพนี่ฮะคุณผู้ชมฮะไปตกอยู่ตรงจุดที่พบศพ ก็เลยทำให้ทั้งหมดผนวกเข้ากันแล้วกลายเป็นหลักฐานที่ชี้ชัดไป จนออกหมายจับลุงพลลองฟังเสียงของรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ
จริงๆซินโครตรอนมันมีตรวจในต่างประเทศนะครับที่เอามาใช้ในทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จึงเอามาใช้ในแง่ของการตรวจในเชิงลึกมากๆนะครับในกรณีถ้าย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องของคดีนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าในลักษณะของการที่จะมาตรวจเชื่อมโยงนะครับว่าการพบเส้นผม36เส้น นะครับที่บอกว่าไปเจอเนี่ยนะครับแล้วมันมีความเชื่อมโยงกับเส้นผมที่ถูกตัดไปจากตัวศพจริงหรือไม่ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ต้องมาตรวจแมทช์กันให้ได้ซึ่งมันไม่ได้เป็นแค่ตัวนิติวิทยาศาสตร์เพียงอย่างเดียวที่จะตอบ มันก็ต้องไปเอาแนวทางการสืบสวนสอบสวนตำรวจมาประกอบเพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้ระยะเวลาพอสมควร
นี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะจึงกลายเป็นหลักฐานสำคัญ เอาละฮะขณะนี้เนี่ยคุณชัยยศมุกดาหารก็เกาะติดสถานการณ์อยู่ที่มุกดาหารนะฮะถ้าได้คุยหรือว่าได้เสียงของลุงพลคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยเกาะติดรายการของเรา